Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ คงจำเสียงนี้ได้เนาะค่ะ คิดถึงทุกคนค่ะ คอนดา แวะมาทักทายทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะค่ะเนาะว่าคอนดาสบายดี แล้วก็คิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปไส บ่ได้หายไปไส อยู่นี่ตลอดนะคะเนาะ อยู่ในใจเสมอ แล้วก็ อ่า อ่า รู้สึกดีใจแล้วก็คิดถึงทุกคนเนาะค่ะเนาะ ได้ อ่า จอบเบิ่งไลฟ์ไลฟ์พี่ๆเพิ่นไลฟ์เวลาไลฟ์ก็มากดให้กำลังใจตลอด แล้วก็อ่านเมนต์ตลอด เห็นทุกคนเนาะค่ะ เห็นพี่น้องทุกคน อ่า ทักหาพิมพ์หาฝากความข้อความหาว่าคิดฮอด อ่า ดาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ดาก็คิดฮอดทุกคนเด้อ ดาสำบายดี อ่า ชีวิตดีดี happy มากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ทำงาน แล้วก็ holiday เนาะค่ะเนาะ holiday แล้วก็ทำงาน แล้วก็ อ่า ให้ความสุขกับชีวิต อ่า ออกกำลังกาย มีความสุขเนาะค่ะ อ่า มีความสุขดี สำบายดีมากๆเลย แล้วก็มีกำลังใจที่ดีเนาะค่ะ มีกำลัง กำลังใจที่ดี กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากคนรอบข้าง แล้วก็กำลังใจจากคนที่เรารักเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้สำคัญ แล้วก็ คอนดาสำบายดี แล้วก็ขอบคุณทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนที่ยังคิดฮอดกัน อยากสิแวะมาทักทายว่าคอนดาบ่ได้หายไปไส คิดฮอดทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ <laughs> แวะมาถามข่าวว่าผู้บ่าวสำบายดีบ่น้อ คือได้ยินว่าข้ามโขง ผู้สาวบ่อยู่ก็อย่า อ่า คือได้ยินข่าวว่าสิ้นเนื้อประดาโต <laughs> มีหยังต้อง มีหยังให้ผู้สาว อ่า ช่วยเหลือบ่น้อ ผู้บ่าวต้องการความช่วยเหลือบ่ เนาะค่ะเนาะ ก็ยังคิดฮอดทุกคน แล้วก็ อยากฝากช่อง พี่สาวคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่เรารู้จักเพิ่นอยู่ในวงการเราที่อยู่นำกันมานาน แล้วก็รู้จักกันเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะค่ะ ขอตามรอย ขออนุญาตตามรอยพี่ผู้เฒ่าเด้อค่ะเด้อ ช่อง อ่า เวลาอยากเล่าเนาะค่ะ เวลาอยากเล่าช่องพี่นิมาเนาะค่ะเนาะ พี่ผู้เฒ่า <laughs> ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาต อ่า ยอด อ่า ตามรอยเนาะค่ะ แล้วก็ฝาก อ่า พี่ เห็นพี่เพิ่นแชร์ช่องพี่สาวเราเนาะค่ะเนาะ พี่ซะ พี่ซาลากินแซ่บ ขอให้ทุกคนพี่น้องทุกคนไปเป็นกำลังใจ ไปกดกำลังใจให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนคือกันค่ะเนาะ แล้วก็ขอกำลังใจให้พี่ อ่า พี่สาวดาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นไลฟ์สดก็ ดาก็บ่ได้ไปไสก็มาจอบเบิ่งอยู่ แล้วก็เห็นทุกคอมเมนต์ แล้วก็ ดีใจมากๆที่ทุกคนยังคิดฮอดคิดถึง แล้วก็ อ่า อีกครั้งเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาต ขออนุญาตหมาดคำ <laughs> พี่ผู้เฒ่า ย้อนรอยเนาะค่ะเนาะ ช่องพี่เพิ่นก็ เอ่ อ คือจั่งเรา เราเห็นมาล่ะ อยู่นำกันมาเนาะ พี่เพิ่นก็มาช่วยสังคมคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แล้วก็อีกพี่สาวอีกคนหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดคลิป คลิปกินเนาะค่ะ ซาร่าพาแซ่บ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่สาวเด้อค่ะเด้อ ให้ อ่า คนที่กตัญญูเนาะค่ะ คนดีก็ย่อมสิได้ผลดีๆตอบกลับคืนเด้อค่ะ บ่ต้องห่วงคอนด้า สำบายดี <laughs> สำบายดีอีหลี แล้วก็มีความสุข ความสุขมากๆเลย แล้วก็ เอ่อ มีพลังบวก แล้วก็ที่สำคัญมีกำลังใจจากคนรอบข้างเนาะค่ะ ถ้าเราอยู่กับคนที่ให้พลังบวกเรา ให้กำลังใจเรา ให้แต่ความรักเรา ให้แต่ความรักเรา เราก็สิมีความสุขในชีวิตเนาะค่ะเนาะ อยากจะบอกว่าคิดฮอดคือเก่านะคะ อยู่ในใจเสมอ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ มีโอกาสสิขึ้นมาทักทายทุกคนนะคะ บ่ได้หายไปไส ก็ยังอยู่นำกันคือเก่า ขอบคุณทุกคนที่คิดฮอดคอนด้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ผู้เฒ่าคือกันที่ให้กำลังใจเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวหลายๆคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ๆเพิ่นคือเก่าค่ะ เอ่อ บ๊ายบาย เจอกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ